เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya CR-V ดีเซลปี สองพันสิบแปด นะครับ และเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ เพื่อนๆครับ ย้ำนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เพื่อนๆครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ขับเคลื่อนสองล้อ หนึ่งจุดหก อี ป้ายแดงประมาณล้านหก เล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบทุกอย่างครบถ้วน มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วยครับเพื่อนๆครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะ ออปชั่นเต็มๆเลยนะครับนะฮะบอกให้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับนะครับหรูหราขับเคลื่อนสองล้อนะฮะภายในสีดำสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับเพื่อนๆครับนะฮะใหม่สุดๆ สภาพกิ๊บๆเข้าศูนย์ที่ Honda สาทรตลอดเลย Honda สาทรตลอดเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ Honda CR-V คันนี้นะฮะภายในใหม่มากนะครับ มีจงมีจอมีทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับพวงมาลัย multifunction cruise control ครบนะครับ เครื่องยนต์พันหกร้อย ซีซีดีเซลนะครับเพื่อนๆครับคันนี้ใหม่มากๆเลยรถปีปีสิบแปดนะครับป้ายแดงล้านหกวันนี้หายไปเป็นล้านเลยนะฮะราคาเหลือ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทลืมบอกราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเองนะฮะได้รถอย่างนี้ไปใช้นะครับ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ห้าสิบแปดกิโลเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ ผ่อนสี่ปี หมื่นหกพัน ห้าปี หมื่นสามพัน บาท หกปี หมื่นหนึ่งพัน บาท เจ็ดปี หมื่นเดียว เจ็ดปี หมื่นเดียว มีเงินเดือน สองหมื่นสองพัน มาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ มีเงินเดือน สองหมื่นสองพัน มาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเงินค้ำรถสวยมาก ใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลย ป้ายแดงคันนี้ล้านห้าปลายปลายเกือบล้านหก วันนี้หายไปเป็นล้านเลยเหลือเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท มีประกันชั้น หนึ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับนะเหลือนะฮะ เหลือถึง วันที่ยี่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้าเลยนะครับเพื่อนๆครับและเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบนะครับชุดโอนครบใบมอบอำนาจครบนะครับ book service ครบคู่มือการใช้ครบซองหนังครบเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะฮะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างเลยนะฮะ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซลดีเซลแข็งแรงทนทานใช้งานหนักประหยัดน้ำมันมาก หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะฮะดีเซลนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับกุญแจสำรองครบเลยนี่นะเพื่อนๆอยู่ในมือผมกุญแจสำรองนี่เพื่อนๆเห็นไหม นะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะฮะมีทุกอย่างให้ท่านดูนะฮะบุ๊กครบเอกสารครบคู่มือครบซองหนังครบรับประกันชั้นหนึ่งครบเลยนะฮะกุญแจสำรองครบรถคันนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีสองหมื่นกิโลรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีสองหมื่นกิโลนะครับมีใบ warranty จากผมเองนะฮะเซียนรถยนต์มือสองนะครับจากผมเองนะฮะรับประกันอะไรบ้างรับประกันชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับตัดหน้าตัดกลางตัดหลังกล้ารับประกันราคาซื้อคืน ทุกคันเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะฮะให้ท่านสบายใจแล้วรถโคตรสวยเลยเพื่อนๆฮะกับออกใบรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะหนึ่งปีสองหมื่นกิโลนะฮะรถปีสิบแปดดีเซลนะฮะ รถปีสิบแปดดีเซลนะเพื่อนๆฮะ เครื่องยนต์ Earth Dream นะครับเทคโนโลยี i-Tech นะครับเพื่อนๆครับ สวยมากนะฮะน็อตน็อตไม่เคยขยับรถเป็นรถผู้จัดการ ธนาคารออมสินจริงๆเพื่อนๆฮะนะฮะไม่หลอกท่านเลยเป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับ มาขายเป็นรุ่นน้องผมมาขายให้ผมเมื่อตอน สิบโมงเช้าวันนี้นี่เองนะครับเพิ่งว่างมารีวิวให้เพื่อนๆเลยนะครับ ใหม่มากๆหล่อมากๆน่าใช้มากๆกับ Honda CR-V บอกให้เลยโคตรคุ้มเลยนะฮะในงบประมาณ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท มีใบรับประกันให้ซื้อที่นี่มีเล่มทะเบียนตัวจริงให้คุณดูซื้อที่นี่ไมล์แท้ทุกคันซื้อที่เรานะฮะเราก็กล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเจ้า Honda CR-V หนึ่งจุดหก อี นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผ่อนเดือนละประมาณนะหมื่นนิดๆเองมีเงินเดือน สองหมื่นสองพัน มาออกรถคันนี้ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะฮะนะครับเรามีสถาบันการเงินดูแลท่านกว่าสิบสถาบันการเงินนะครับให้ท่านสบายใจเลยนะครับเพื่อนครับนะนะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะนะครับขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ